นี่เครื่องสามเครื่องนี้ที่อยู่ข้างหลังของผมใช่ไหมครับจะเรียกว่า True Burst คือเป็นการทดสอบความแข็งแรงของผ้านะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องก็คือจะมี standard ไม่เหมือนกัน เครื่องนึงเป็นของทางอังกฤษ เครื่องนึงเป็นของทางอเมริกา และเครื่องนึงเป็นของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง snagging tester ครับ ก็จะเห็นพวกลูกตุ้มใช่ไหมครับ ลูกตุ้มเนี่ยครับจะกลิ้งอยู่บนเนื้อผ้า เพื่อจะดูว่าผ้าจะลุ่ยไหมผ้าจะขาดไหมเนี่ยครับ ต่อมาครับเครื่องคลำน้ำครับ ดูเรื่อง permeability ซึ่งก็คือว่าการระบายอากาศได้ดีขนาดไหน จะดูว่าเนื้อผ้าเราครับดึงดูดน้ำได้เร็วขนาดไหน และระบายน้ำได้เร็วขนาดไหนครับเมื่อกี้ได้เห็นตัวลูกกลิ้งที่เป็นลูกตุ้มอยู่ใช่ไหมครับที่อยู่ด้านนอก แต่นี่จะอยู่ด้านในครับนี่จะเป็นระบบ peeling ของทางยุโรปและนี่จะเป็นระบบ peeling ของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่เครื่องดูเรื่อง elongation กับ recovery นะครับ ก็คือเหมือนในไทยลีกเราครับ เวลาเล่นฟุตบอลกัน นักกีฬาก็จะดึงเสื้อบ้างทำอะไรบ้างครับ จะดูเรื่อง tearing strength ก็คือดึงไปแล้วขาดไหม แต่สำหรับของตัวเราครับกลุ่มลูกค้าที่เราทำให้ครับของพรีเมียร์ลีกครับจะมีใส่สแปนเด็กเข้าไปด้วยสแปนเด็กคือยาง จะดูว่าผ้ามันยืดแล้วมันหดกลับเข้ามาเดิมเดิมด้วยเหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็จะมาทดสอบกันที่เครื่องนี้เนี่ยแหละครับ